โจรลักรถหน่วยงานราชการ เสียบกุญแจมือไว้ อ้างว่าตำรวจ
ก่อน
ขี่จากทิ้งล้อมไปถึงชุมพรครับ
ไปถึงชุมพรตรงไหนอะบ้านเพื่อนอะ
อ่าตรง เขาปุก
เขาปุก
ครับ
เขาปุกก็แยกปฐมพร
ใช่ครับ
ดีติดต่อไม่ได้เลยผมอยู่บนนู้น
แล้วรถเครื่องที่เพื่อนมาส่งกันสิรถอะไร
ติดต่อใครไม่ได้บนเห็นนะ
เพื่อนมาส่งเป็น โนโวหรือ
มาได้ เฮ้ยคนบางเรา
โนโวหรือ
คนบางวัน
มันเป็น automatic ครับเป็น
ดีผมเห็นว่ามีไม้จับ
ออโต้
ใช่
กองกองลงมาดิ
มันเป็นของ ซูซูกิเขาอะ
แล้วก็พอ
ไปไหม
พอเสร็จไปบ้านเพื่อนนี่ไปกี่วันแล้ว
มางานรถกันเบ้เพชรบุรี
ไปไปเย็นเดียวครับแล้วก็ให้ไปส่งสถานีรถไฟ
บางตัวที่ไปโต้ไปโต้ก็ไป ดีแล้ว
แล้วเราจะไปไหนนะ
ไปนราธิวาส
นราธิวาส
ไม่รู้ครับ
แล้วทำไมถึงไปที่รถคันคันนั้นนะ
พอดีอยู่ดีๆ ดูดบุหรี่แล้วรู้สึกวูบแล้วก็เหมือน
อืม
บังคับตัวเองไม่ได้
ยังไงอะบังคับตัวเองไม่ได้
ครับก็วันนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่กรมโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดชุมพรว่า ได้ขับรถ กระบะสี่ประตูนะครับไปจอดที่บริเวณสถานีรถไฟแล้วก็เสียบกุญแจนะครับเอาไว้แล้วลงไปทำธุระประมาณสิบนาทีเมื่อกลับมาก็ปรากฏว่ารถได้หายไป นะครับก็เลยมาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนะครับหลังจากรับแจ้งก็ได้มีการแจ้งสกัดจับนะครับในเขตพื้นที่รับผิดชอบนะครับรวมทั้งเขตรอยต่อนะครับโดยผ่านทางศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ และได้ทราบว่ารถคันนี้ได้ติด จี พี เอส เอาไว้นะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการตรวจสอบ จี พี เอส นะครับก็พบว่ารถ ได้มีการ เคลื่อนที่ ขึ้นไปทางฝั่งทางด้านของกรุงเทพมหานครนะครับก็มีการแจ้งสกัดและไล่ติดตามจนกระทั่งเนี่ยตำรวจทางหลวงนะครับก็พบรถเป้าหมายนะครับก็มีการไล่ติดตามไปจนกระทั่งเข้าถึงเขตพื้นที่บางสะพานครับซึ่งสามารถไปทาง ประเทศเมียนมาได้นะครับและก็ได้มีการติดตามไปถึงบริเวณด่านตรวจซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีด่านตรวจของฐานตชดนะครับแล้วก็มีฐานพรานอยู่นะครับรถคันนี้ก็ถูกสกัดนะครับบริเวณดังกล่าวนะครับแล้วก็เมื่อไปถึงก็ได้มีการจับกุมตัวไว้ดำเนินคดี
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ